ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวรถ MG ZS EV เนาะ ว่ามันมีฟังก์ชันลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ถ้าเกิดผมตกหล่นในรายละเอียดยังไงก็ขออภัยนะครับ เพิ่ง เอามาใช้เหมือนกัน เดี๋ยวจะลองไล่ดูก่อนที่หน้าจอเนาะหน้าจอเนี่ยเวลาเราปรับนะครับ เราจะปรับตรงปุ่มทางขวามือนะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นปุ่มสั่งงานด้วยเสียงเนาะ สมมุติผมกดเนี่ย นะครับ
Hello.
มันก็จะมีคำว่า hello ขึ้นมา เราก็สามารถสั่งระบบได้ สาม อย่าง เช่นวิทยุ อ่า แล้วก็ sunroof แล้วก็ air นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ
Hello.
เบาแอร์
ลดระดับความเย็นแล้วครับ
โอเค ประมาณนี้ มันก็ใช้คำสั่งเสียงง่ายๆนะครับ แต่ว่าเราจะสามารถสั่งงานได้แค่ อ่าสาม สามระบบเท่านั้น อย่างที่กล่าวไปเนาะ โอเค ทีนี้มาไล่ดูว่าจอตรงกลางเนี่ยมันบอกอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ในเรื่องของระยะทางรวมเนาะ แล้วก็ ตำแหน่งเกียร์นะครับ ด้านล่างเนี่ยนะครับ P N อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เวลา นะครับ ส่วน สามเนี่ยคืออะไร สามเนี่ยคือโหมด KERS นะครับ KERS หรือ แต่มันคือตัวย่อคำว่า Kinetic Energy Recovery System นะครับ คือการคืนพลังงานกลับ นะครับ ในขณะที่รถ หน่วงความเร็วหรือเบรกนะครับ มอเตอร์เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ในการหน่วงความเร็วแล้วก็ชาร์จไฟกลับนะครับ ทำให้การสูญเสีย จาก พลังงานไปเป็นความร้อนเนี่ยน้อยกว่ารถ ที่มันเบรกเพียวๆ หรือเบรกที่ใช้ ในรถน้ำมันทั่วไปเนาะ ผมจะเลื่อนดูนะครับ ทางที่เป็นรูปรถเนี่ยก็จะมี current speed นะครับ แล้วก็เป็นระยะทางที่รถสามารถวิ่งได้จาก แบตเตอรี่ที่เหลืออยู่เนาะ แล้วก็ current journey นะครับ เขาก็จะวัดจากการที่เราเหมือนเดินทางล่าสุดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ accumulate total ก็คือระยะทางรวมทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่รถคันนี้ใช้งานมานะครับ ตรงนี้ เราสามารถรีเซ็ตได้เนาะ สมมุติว่าทริปเนี่ย นะครับ เราต้องการจับทริปว่ารถคันนี้ วิ่งไปกี่กิโลนะครับ เราก็สามารถรีเซ็ตแล้วก็ จับระยะทางใหม่ได้ มันก็จะบอกในเรื่องของชั่วโมงในการขับ ความเร็วเฉลี่ย แล้วก็ อัตราการกินไฟนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น electrical information นะครับ ก็จะมีในเรื่องของ voltage motor อาร์ พี เอ็ม เนาะ แล้วก็ current current ก็คือกระแสนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น ที พี เอ็ม เอส หรือ Tire Pressure Monitoring System นะครับ บอกลมแรงดันลมยางนะครับ อันนี้ก็ Energy Flow นะครับ ว่ามีการใช้พลังงานไปที่มอเตอร์ไหมนะครับ ก็วนกลับมาที่เดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก Speed Warning เนาะ นะครับ แล้วก็ อี เอส ซี off นะครับ ระบบ อ่า Electronic Control System นะครับ Stability Control System ก็คือเรื่องของการควบคุมเสถียรภาพนะครับ หรือ traction ต่างๆเนาะ แล้วก็ next service นะครับ ว่าเราต้องเอาเข้าเช็คระยะตอนอีกระยะทางเท่าไหร่นะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าเนี่ยการเช็คระยะของเขามันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ มันไม่เหมือนรถน้ำมันที่จะต้องมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อ่าเช็คนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับหมื่นกิโลเนี่ยผมว่าเขาก็เช็ค ระบบไฟฟ้าทั่วไปมากกว่าเนาะ โอเค แล้วก็อันนี้คือ Adaptive Cruise Control นะครับ ตัวเนี้ยมันจะทำงานร่วมกับ Lane Keeping นะครับ คือเราสามารถรักษาระยะห่างระหว่างคันหน้าเนี่ยนะครับ หรือการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเซตความเร็วไว้ค่าหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็รถเนี่ยมันก็จะวิ่งไปค่าหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะประคองพวงมาลัยเนี่ยตามเส้นจราจรที่รถมันอ่านได้นะครับ แต่ว่าเราต้องจับพวงมาลัยทุกประมาณ ห้า วินาทีนะครับ มันก็จะประมาณสมมุติเราจะแวะ ระหว่างที่เราขับเนี่ย เราจะเอามือถือขึ้นมาดู หรือว่ารับโทรศัพท์หรือเก็บของอะไรเงี้ย ภายใน ห้า วินาทีเนี่ย เราไม่ต้องจับพวงมาลัยก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำอย่าทำนะครับ มันไม่ปลอดภัยเนาะ บางทีเส้นจราจรมันขาดหรือว่ามันไม่ต่อเนื่อง รถมันก็เป๋ได้นะครับ ก็เอาไว้ช่วยเหลืออเวลาที่เส้นจราจรชัดๆดีกว่า ปลอดภัยดีกว่านะครับ อันนี้ก็พวก warning ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบตสิบสองโวลต์เนาะ เป็นขีดอย่างนี้เลยนะครับ บอก แล้วก็อันนี้ก็เป็น main battery หรือแบตเตอรี่หลักนั่นเองนะครับ ว่าระดับประมาณเท่าไหร่เนาะ คือถ้าจอตรงกลางมันดูไม่ได้เราก็ดูตรงนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็เป็น consumption การใช้ไฟใช้ power เนาะ เราใช้ power เยอะนะครับ มันก็เข็มก็จะดีดไปเยอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเวลาที่เรา regen กลับ มันก็จะถอยลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นความเร็วนะครับ รถคันนี้มันจะสไตล์รถพวงมาลัยซ้ายเนาะ ก็คือที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางขวานะครับ แล้วก็ไฟอยู่ทางซ้าย ก็มี Daylight มี auto นะครับ ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะครับ เนี่ยอะไรที่ผมไม่ชอบ มันไม่สว่างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชุดเครื่องเสียงต่างๆนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะมีปุ่มอะไรบ้างนะครับ ปุ่มขับเคลื่อนนะครับ เราก็บิดไปที่ ดี อาร์ เอ็น ดี ตามที่เราต้องการ เวลาจะจอดก็กด P เบรกมือไฟฟ้าจะทำงานเองนะครับ แล้วก็มีปุ่มเบรกโฮเนาะ แล้วก็มีปุ่มโหมดนะครับ โหมดเนี่ยถ้าเรากดนะครับ มันก็จะมี Eco อ่า แล้วก็ normal นะครับ แล้วก็มี Sport ซึ่ง Sport นี้อัตราเร่งค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ประมาณนี้ อ๋อ โทษทีผมบอกผิดนี่ว่า ตัว พี เอ็น เนี่ยก็คือโหมดนะครับ ขอโทษทีเนาะ มันไม่ใช่เป็นเป็นตำแหน่งเกียร์